เจ๊นวรัตน์ นวรัตน์ ไก่เป็นไรกระเต๊กกระเต๊ก หืม ไก่เป็นไรกระตุ๊กกระเต๊ก <laughs> เหมียวนอนหลับกลางวันกันนะ เหมียวนอนหลับกลางวันกันนะ <laughs> ทองเล็ก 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 นี่ไง เพชรดำน้อย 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 ไก่เป็นไรกระเต๊กกระเต๊ก ไก่เป็นไรไม่รู้ นี่ใคร จินตลา จินตลาไหมลูก แต่งตัวอยู่จะนอนแล้วเหรอ จินตลา นี่ใคร ใครอยู่นั้น ใครอยู่นั้น ปุยฝ้าย น้องปุยฝ้าย ปุยฝ้ายสบายใจแล้ว ปีนป่ายเล่นข้างบนนั้นสบายใจแล้วเนาะ บุญชัย บุญชัยก็นอนในนี้สบายใจลูกเนาะ เออ นอนในนี้สบายใจ เสียงไก่กระตุกกระเต๊กอะ เสียงไก่อะ <laughs> นวรัตน์ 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 เด็ดๆ นอนหลับกันหมดเลยเหรอ หลับกันหมดเลย อุ้ย หลับกันหมดเลย สามสีนวลกับน้องชนฝันหลับกันหมดละ หลับในนี้กัน ทีนี้น้องเล็ก หนึ่งเดียวก็มีสุขก็นอนหลับกันนะ เออ นั่นมี นอนหลับกลางวันกันเนาะ หนึ่งเดียวก็มีสุข เอ้ย นอนหลับเลย หลับเลย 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 หลวงปู่ไม่มากวนนะ หลวงปู่ขอมาเยี่ยมหน่อย มาเยี่ยม น้องขาว ขาวเทาใหญ่ ขาวเทา ขาวเทากับดำสนิท <laughs> กินอาหารแล้วเหรอ กินอาหารอยู่ ยังไม่หลับเหรอ เพื่อนๆ ก็หลับกันนะ กินแล้วก็หลับแล้วเนอะ กินแล้วก็หลับนะ น้องดวงฤดีก็หลับอยู่ตรงนี้ ดวงฤดีหลับอยู่บนนั้น โอ้ ดวงฤดีหลับอยู่นะ เขาอยู่หลับที่เดิมของเขา เขาบอกว่าหลับอยู่ในนั้นปลอดภัย หลับอยู่ในโน้น ในบ้านหลังโน้นปลอดภัยนะ ข้างในโน้นเนาะ ไม่กวนเขาละนะ ไม่กวนเขา ปล่อยเขานอนอยู่นั่นนะ อุ้ย นวรัตน์ตามหลวงปู่มาเลย <laughs> นวรัตน์ตามหลวงปู่มา ตามหลวงปู่มาตรงนี้ ปู่มาทำงานทางโน้น เสร็จแล้วก็ยังไม่เสร็จหรอก พักก่อน พักฉันเพลแล้วก็มาเยี่ยมหาน้องเหมียว เข้ามาเยี่ยมน้องเหมียว เดี๋ยวบ่ายก็ทำงานต่อ <laughs> ทำงานก็รับพัสดุแล้วก็มาเยี่ยมน้องเหมียวก่อน รับพัสดุแล้ว มาเยี่ยมน้องเหมียว เหมียวพักผ่อนกลางวันกัน หลับตรงนู้นก็มี มีบางใครที่อยากมาพึ่งแดดอาบแดดก็มากัน นอนตรงนี้ก็อาบแดดได้เนาะ ก็อาบแดดได้ ตรงนี้ก็มีแดดส่อง แดดส่องถึงบนนี้เนาะ โอ้ ตรงนี้เต็มเลย บุญสม บุญสม อยู่ได้แล้วเนาะลูกเนาะ แข็งแรงดีแล้วนะ ไม่กวนเขานะลูกนะ ไม่กวนเขานะ บุญสมไม่กวน แล้วก็ไม่ได้ปล่อยบุญชัย บุญชัย ถ้าปล่อยบุญชัยมาก็จะกวนกันกัดกัน แต่แรกเขากัดกับน้องเทาอ่อน เอ้ย ไม่ใช่ เทาอะไรนะ ส้มอ่อน ส้มอ่อนกับเทา ใช่ ส้มอ่อนกับเทาเล็ก เขาชอบกัดกัน ตอนนี้เขาไม่กัดละ บุญสมโดนฝึกนิสัยใหม่ละ ดัดนิสัยใหม่ ดีแล้ว เป็นเด็กดีแล้ว นอนเล่นกับเพื่อนได้ โอ้ ตรงนี้ นอนตรงนี้เต็มเลย มีเสื่อผืนเล็กไปไหมลูก เสื่อผืนเล็กไปเออ <laughs> เดี๋ยวไปหา เดี๋ยวพ่อปูหามาใหม่แล้วเลย หาเสื่อผืนใหญ่ๆ มาปูให้นั่งเล่นนอนเล่นกัน นอนกับหญ้าก็ได้ นอนกับพื้นเสื่อก็ได้นะ นอนกันหลายแมวเลยตรงนี้เลย นอนตรงนี้เยอะแยะเลย แม่สีสี สีสีลูกสี่ แข็งแรงแล้วเนาะ แข็งแรงแล้ว แข็งแรงนี่แหละ แข็งแรง โอ้ ตัว มันก็ได้ เอ้ย อ้อน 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 บุญสม สมก็มาเล่นนะ บุญสมก็อ้อนหลวงปู่ด้วย บุญสมก็อ้อนหลวงปู่ด้วย อ้อน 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 สมทองอ่อน ทรัพย์ทวี น้องเทา น้องดำ ดำเล็ก หางกวัก ส้มขาวใหญ่ ส้มขาวเล็ก น้องเงิน น้องอะไรนะ น้องส้มอ่อน อยู่ด้วยกันตรงนี้นะ นี่ทรัพย์ทวีอยู่นี่ ทรัพย์ทวี ไม่ใช่ เพชรดำน้อย เพชรดำน้อย อันนี้เป็นไรลูก โอ้ หนึ่งอนงเป็นไร ฮะ โอ้ ไอแค่ๆ มีน้องเหมียวเป็นไข้เป็นหวัดอยู่ก็มีนะ มีเป็นไออยู่ก็มี กินยาแล้วยังไม่ดีขึ้น นี่ก็ยังไม่ได้ทำหมันนั่นนะ รอเนี่ยเขาป่วยกัน เรียกว่าจะไปกับผู้ ไปคู่กับบุญสมนะ ป่วยว่าเขาป่วยเป็นไอ บุญสมก็กำลังดีขึ้นมาแล้ว ก็เลยไม่ได้ทำ น้องแพนด้าเทาขาวใหญ่ แพนด้าเทาขาวใหญ่อยู่นี่นะ กับหลวงปู่ขอนำภาพน้องๆ เหมียวพักผ่อนตอนกลางวันให้กับทุกท่านได้รับชมกันไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะ หลวงปู่ก็ทำงานอยู่ข้างนอกโน้น กวาดเป่าใบไม้ อยู่ก็มีพัสดุมาก็รับพัสดุแล้ว เดี๋ยวก็มาเยี่ยมน้องเหมียวก่อน เยี่ยมน้องเหมียวแล้วก็ไปพักกลางวันก็ค่อยบ่ายทำต่อ วันที่ไม่ได้ไปข้างไหน ไม่ได้ไปธุระ ไม่ได้ไปกินที่ไหนก็ทำงานอยู่ในวัดนี่แหละ ใบไม้ก็ร่วงมาเรื่อยๆ ใบไม้ก็ร่วงลงมาเรื่อยๆ ที่นี่ก็ร่วงลงมา ก็เก็บกวาดปัดเป่าไปเรื่อยๆ อยู่ผู้เดียวก็เหนื่อยหน่อย เหนื่อยหน่อยก็ต้องทำเนาะ เพราะเราไม่มีใครช่วย ให้เขามาช่วยก็ต้องจ้าง จ้างเป็นเงินเป็นทองก็ต้องหา เงินทองก็หายาก ไม่มีรายได้จากที่ไหนเนาะ นอกจาก FC ช่วยเหลือมานี่แหละ การทำหมันทำวัคซีนก็ช่วยเหลือมา ก็คงจะได้รอบนี้รอบแรก <laughs> รอบเข็มแรกนะ เข็มต่อไปก็การทำหมันนั้นก็ค่อยหาไปเนาะ ถ้ามีก็ทำ ไม่มีก็แค่นั้น <laughs> ทำนั่นแหละเนาะ ไม่รู้ทำไงแล้วอะ หมอก็ยังดีว่าหมอว่าจะมาทำให้ที่วัด ก็ยังได้ทุนค่าใช้จ่ายในการเดินทางในการขนย้ายน้องเหมียวไปอีกช่วงหนึ่งเนาะ แต่ถ้าน้องเหมียวเจ็บป่วยก็ต้องเอาไปอยู่ดีแหละ น้องเหมียวเจ็บป่วยบางป่วยต้องไปต้องเอาไปเนาะ การทำหมันก็ต้องเอาไป เพราะที่นี่ทำหมันที่นี่ไม่ได้ เอา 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 โอ้ ว่าอยู่แม่สวรัตน์นี่กวนเขาเหรอ เออ นวรัตน์กวนทำไมนะ นวรัตน์กวนกับมณี กวนกับโชคทวีทรัพย์บนนู้น ขึ้นไปแล้ว กำลังชมอยู่ดีๆ ว่าไม่กวนเขา ยังชมอยู่ กวนเขาแล้ว กำลังชมอยู่ว่าไม่กวนใครแล้ว อยู่ด้วยกันด้วยดี กวนเขาทำไมลูก หืม โดนตีแล้ว รัฐเนี่ยโดนตีแล้ว กวนเขาทำไมเล่า เราก็อยู่ด้วยกันเนี่ยไหมลูก หืม ยัง แอบซ่อนกวน <laughs> โดนตีแล้ว โดนตีแล้ว อันนี้ กวนกันทำไม หืม ฟังหลวงปู่ไหมเนี่ย จะไม่มีใครรักเลยนะเนี่ย กวนเขานั้น ฮะ ไม่เป็น ไม่มีใครรักละ จะไม่มีใครรักแล้ว เร็วๆ เป็นคนไม่ดี นิสัยไม่ดีจะไม่มีใครรักนะลูกนะ ก็ขอยุติคลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนนะ ขออนุโมทนาสาธุ บุญใดๆ ที่ทุกท่านปรารถนา บุญใดๆ ที่ทุกท่านได้ร่วมบุญ ร่วมอนุโมทนาบุญ ร่วมกันในทุกๆ บุญ ขออำนวยพรทุกคนทุกท่านพบความสุขสมปรารถนา ทุกการทุกท่านทุกคน สาธุ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง ขอแถมท้ายนิดนึง น้องเหมียวอยู่ข้างนอกที่มาป้วนเปี้ยนวนเวียนอยู่หลายตัวอยู่นะ <laughs> ห้าหกตัว ห้าหกเหมียว เหมียวน่าจะมาหาสาวๆ นะ เหมียวป่า เหมียวที่อยู่รอบๆ นี่แหละ เหมียวตัวผู้ไม่ได้ทำหมัน แต่เหมียวเราในวัดในนี้ เหมียวตัวเมียไม่มีปล่อยข้างนอกนะ ที่ปล่อยนอกนี่คือทำหมดแล้ว อยู่ข้างในที่ยังไม่ได้ทำหมันก็มีน้องขาวเทา น้องดำสนิท น้อง สามสีนวล น้องหนึ่งอนง ที่เป็นผู้หญิงนะ ที่ไม่ได้ทำ นอกนั้นทำหมดแล้ว เป็นผู้หญิงไม่ทำ อ๋อ น้องปุยฝ้ายด้วย ห้าเหมียว ห้าสาว ห้าสาวยังไม่ได้ทำ ห้าสาว ส่วนหนุ่มๆ ก็ หนุ่มมีหนุ่มเดียวอะ นี่ยังไม่ได้ทำหนุ่มนี่ หนุ่มนี้หนุ่มเดียวเนี่ย หนุ่มบุญชัย หนุ่มอะไรนะ ไม่ใช่ บุญสม บุญสมยังไม่ได้ทำเดียว อย่ากลัวน้องนะ น้องเป็นสาวนั่นนะ น้องเป็นสาวนะ น้องเป็นสาวไม่สบาย บุญสมไม่กลัวน้องนะ ยกไปหาสาวเลย บุญสมนี่ แม่นวรัตน์ก็ทำแล้วลูก บุญสมไม่ได้ทำเหมียวเดียว ผู้ชาย ผู้ชายที่รุ่นนี้นะ รุ่นใหญ่นะ แต่รุ่นเล็กอีกเยอะอยู่ รุ่นเล็กมีอีกหลายเหมียวอยู่ รุ่นเล็กก็มี รุ่นเล็กก็มีน้องเล็ก น้องหนึ่งเดียว น้องมีสุข น้องชวนฝันใหญ่ ฝันเล็ก แล้วก็น้องดวงฤดี น้องดำเล็กหางกวัก หกเหมียวด้วยกันทั้งหมด หกเหมียว น้องเล็กยังไม่ได้ทำนะ หกเหมียว หกเหมียว น้องใหญ่ห้าเหมียว น้องเล็กหกเหมียว เจ็ด หกกับเจ็ด <laughs> เจ็ด เจ็ดกับห้า 12 12 เหมียวยังไม่ได้ทำ ยังไม่ได้ทำหมัน 12 เหมียว เอาละ ก็ขอยุติที่นี้ก่อนเนาะ พบกันใหม่คลิปต่อไป โชคดีมีสุข สาธุ